สำหรับหนุ่มๆทุกคนนะครับที่จะเข้ามาเป็นแฟนของผมนะครับจะต้องขอบอกไว้ก่อนว่าจะมีบุคคลคนหนึ่งที่สำคัญมากๆจะเข้ามามีส่วนในความสัมพันธ์ของเรานะครับนั่นก็คือรูมเมทของผมเองครับ รูมเมทนะครับสำหรับเราสองคนนี้คือเราอยู่ด้วยกันมานานมากก็คือประมาณแปดปี
ทุกคนอะที่แบบเห็นเราเดินด้วยกันอย่างเงี้ยเห็นว่าเป็นแฟนกันหมดเลยที่ก็เขินนะบางทีอะเขาทักแบบนั้นอะโอ้โหถ้าถามว่าตัวติดกันไหมหรอ ต้องถามเขา
ปาล์มเนี่ยจะเป็นคนที่ สำคัญกับเรามากๆบางทีกลับไปบ้านอย่างเงี้ยคือแค่กลับไปสักสี่ห้าวันหรือว่าแบบสักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกแบบมันมันเหงาอ่ะมันเงียบอ่ะคือถ้าเกิดอยู่กับเขาอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาอย่างน้อยก็ต้องทะเลาะกันก่อนถ้าถามว่านอนเตียงเดียวไหม ไม่เคยแยกเตียงนอนกันเลยตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาม สี่
ถ้าแฟนถ้าแฟนของเต้มานอนใช่ไหมเต้ก็จะให้นอนอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่นอนข้างปาล์มเต้ก็จะมานอนข้างปาล์มแทน
ใช่เต้ก็จะเป็นคนนอนตรงกลางแล้วก็ปาล์มก็น่อนซ้ายแล้วก็แฟนก็นอนขวา
ใช แฟนคนไหนที่แบบว่าคนเนี้ยมันเริ่มไม่โอเคนะเว้ยเราก็จะเตือนเพื่อน
เวลาพามาให้เจอกับปาล์มเนี่ย น้อยมากที่จะผ่าน
ถ้าไม่ผ่านใช่ไหมปาล์มก็จะแบบตึงเลยแต่ปาล์มก็จะตึงให้เขารู้แต่ไม่ได้ตึงให้แฟนเขารู้
เครียดมากแบบ จะทำยังไงดีคือจะเอาปาล์มเก็บไว้ก่อนไหมหรือว่าจะจะพาแฟนไปไหนก่อนดีไหมแบบให้มันให้สถานการณ์ตรงนั้นมันเย็นลงอย่างเงี้ยก็เลยต้องเลือกแบบบางทีก็ เอาแฟนไปส่งขึ้นรถแล้วให้แฟนกลับไปก่อนแล้วก็มาเคลียร์กับมันก่อน
หนุ่มๆทั้งสามสิบคนไม่ต้องกลัวนี่ไม่โหดนี่ใจดีมากด้วยถ้ามาแล้วคุณจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง ความเฮฮาอยู่ที่นี่แหละ
ถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ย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 
ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดับไปยี่สิบเจ็ดคนเหลือสามคน
เกือบเลยเกือบ